สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน มาพบกับธนบัตรชนิดราคา สิบ บาท ในแบบที่ สิบเอ็ด นะคะ
ออกใช้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง ด้านหลังจะเป็นภาพวัดเบญจมบพิตร ราชวราราม สนใจไหมคะ ให้แลก โดยนำเหรียญที่ระลึกโลหะสองสีมาแลกนะคะ จะเป็นที่ระลึกในวโรกาสอะไรก็ได้สี่เหรียญ มาแลกไปเลยค่ะ ธนบัตรสิบบาทใบนี้ รออยู่นะคะ รออยู่ อย่าลืมนะคะ แลกกันจะมีคุณค่ามากกว่า รออะไรกันคะ แอดไลน์เข้ามาสิคะ ดับเบิลยู เอ เอ็น ดี อี อี สองศูนย์สองห้าสองหก เพื่องานนี้โดยเฉพาะไม่ได้ล้อเล่นนะคะ